มีรายงานที่ตั้งข้อสงสัยนะบอกอย่างนี้แล้วกันว่าการที่อิสราเอลนั้นโจมตีทั้งกาซาและเลบานอนนั้นมีการใช้อาวุธที่เป็นสารเคมีหรือไม่นะครับที่เป็นระเบิดฟอสฟอรัสขาวนะเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักฟอสฟอรัสขาวกันจากรายงานชิ้นนี้นะครับหน่วยงานด้านสิทธิมนุษยชน
ครับ
Human Rights Watch นะครับได้กล่าวหาในวันพฤหัสบดีว่าอิสราเอลนั้นใช้ระเบิดฟอสฟอรัสขาวในปฏิบัติการทางทหารในกาซาและเลบานอนซึ่งเรื่องนี้ฮะสร้างความกังวลต่ออันตรายที่รุนแรงระยะยาวต่อสุขภาพซึ่งอาจขึ้นกับพลเรือนนะครับอย่างไรก็ตามกองทัพอิสราเอลนั้นออกแถลงการปฏิเสธเรื่องฟอสฟอรัสขาวในกาซาโดยระบุว่าข้อกล่าวหาดังกล่าวนั้นเป็นเท็จโดยสิ้นเชิงคุณเยี่ยมยุทธ
ครับ
แถลงการดังกล่าวชี้ว่ากองทัพปกป้องอิสราเอลนั้นไม่ได้ใช้ระเบิดชนิดดังกล่าว รอยเตอร์สรายงานว่าไม่ชัดเจนนะว่าแถลงการฉบับนี้ปฏิเสธข้อกล่าวหาเรื่องการใช้ระเบิดฟอสฟอรัสขาวในเลบานอนด้วยหรือไม่นะครับ
อืม
ทั้งนี้อิสราเอลโจมตีกาซาอย่างต่อเนื่องเพื่อแก้แค้นการบุกของกลุ่มฮามาสในเมืองทางใต้ที่ฆ่าชีวิตเหยื่อไปอย่างน้อย 1,300 รายในสัปดาห์นี้ส่วนปาเลสไตน์นั้นมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 1,500 คนในทางตอนเหนือนะครับ รัฐทางทหารของอิสราเอลนั้นก็ได้ปะทะกับกลุ่มฮิสโบลาในเลบานอน Human Rights Watch นะครับกล่าวว่าสามารถยืนยันความถูกต้องของคลิปวิดีโอหนึ่งนะแล้วก็มีการบันทึก ภาพในวิดีโอนั้นจากเลบานอนเมื่อวันที่ 10 ตุลาคมแล้วก็บันทึกภาพจากกาซาในวันที่ 11 ตุลาคม
وتحديدا على هذه النقطة المقابلة لنا حيث نحن
ซึ่งแสดงให้เห็น ว่า ตามคำพูดของ Human Rights Watch นะบอกว่ามีกลุ่มควัน
نتواجد الآن.
หลายกลุ่ม
يذكر أيضا بأن هناك
จากระเบิดปืนใหญ่ที่เป็น
قصف لمزارع شبعة في هذه اللحظات أيضا،
ระเบิดฟอสฟอรัสขาวเหนือท่าเรือกาซา
ويمكن
ซิตี้และเขตชนบทตามแนวชายแดนอิสราเอลและเลบานอนนะครับก็คือพูดถึงทั้งสองพิกัดเลยนะ
سقطت بعض.
ครับ
Reuters รายงานว่า Human Rights Watch นั้นได้เผยแพร่ลิงก์ที่ให้เห็นวิดีโอ 2 คลิปที่แสดงให้เห็นการยิงระเบิดฟอสฟอรัสขาวด้วยปืนใหญ่ 155 มม. ซึ่งอาจใช้เพื่อการปิดกั้นการมองเห็นหรือเพื่อระบุตำแหน่งหรือว่าอาจจะเป็นการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างก็ได้นะครับทั้งสองคลิปนั้นเป็นเหตุการณ์แนวชายแดนที่ติดกับเลบานอนแต่ว่า Human Rights Watch นั้นไม่ได้โชว์ลิงก์ที่เกี่ยวกับเหตุการณ์ในกาซาตามที่ฝ่าย Human Rights Watch กล่าวหานะครับ
ครับ
ขณะเดียวกันครับคุณผู้ชมสถานีโทรทัศน์ของกาซาก็ได้เปิดเผยแพร่ภาพควันสีขาวบนท้องฟ้าในกาซาช่วงหลายวันที่ผ่านมาและระบุว่าควันเหล่านั้นเกิดจากฟอสฟอรัสขาวนะครับรอยเตอร์ระบุว่าไม่สามารถยืนยันความถูกต้องของข้อมูลจากฝ่าย Human Rights Watch ทั้งนี้เมื่อ 10 ปีก่อนนะเรื่องนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่ถูกถกเถียงอย่างมากคุณเยี่ยมยุทธ
ครับ
กองทัพอิสราเอลนะตอนนั้น ปี 2013 นะ
อืม
บอกว่าจะเลิกใช้ระเบิดฟอสฟอรัสขาวแล้วล่ะ เพราะตอนนั้นใช้โจมตีบริเวณกาซาเหมือนกันนะในระหว่างปี
ครับ
2008 ถึง 2009 ซึ่งนำไปสู่ข้อกล่าวหาว่าอิสราเอลนั้น อาจจะก่ออาชญากรรมสงครามนะฮะแล้วก็เป็นข้อกล่าวหาจากองค์กรสิทธิมนุษยชนต่างๆนะ
อืม
ในการใช้ระเบิดฟอสฟอรัสนั้นสามารถทำได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายในสมรภูมิรบนะครับ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อปิดกั้นการมองเห็นจากศัตรู หรือเพื่อใช้ให้เกิดไฟวาบ ใช้ระบุเป้าหมายโจมตี เผาทำลายตึกและที่ซุ่มของฝ่ายตรงข้ามได้ ฟอสฟอรัสขาวนั้นไม่ได้ถูกห้ามในฐานะอาวุธเคมีภายใต้อนุสัญญาระหว่างประเทศ แต่สารชนิดนี้สามารถทำให้เกิดแผลลุกไหม้จากไฟไหม้รุนแรง แล้วก็อาจจะก่อให้เกิดเพลิงไหม้ได้นะครับ ฟอสฟอรัสขาวนั้นถูกจัดว่าเป็นอาวุธที่ก่อให้เกิดไฟลุกภายใต้อนุสัญญาว่าด้วยการห้ามใช้อาวุธสงครามบางชนิด หรือว่า Convention on the Prohibition of Use of Certain Conventional Weapons นะครับ
ครับ
ระเบียบข้อที่ 3 ของอนุสัญญานี้ห้ามใช้ฟอสฟอรัสขาวต่อเป้าโจมตีใกล้พลเรือน และอิสราเอลก็ไม่ได้ลงนามรับรองอนุสัญญาดังกล่าวครับคุณเยี่ยมยุทธ
ครับเรื่องของการใช้อาวุธในพื้นที่ที่มีพลเรือนอยู่ด้วยอย่างฉนวนกาซานี่เป็นอะไรที่น่าจับตามองนะครับ
ครับ ครับผม
โดยเฉพาะในพื้นที่ฉนวนกาซาเนี่ยต้องเรียกว่ามีความหนาแน่นของประชากรเนี่ยสูงเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยทีเดียวอันนี้ก็ต้องจับตามองต่อไป
ครับ และจากการที่มีคำประกาศให้คนออกจากพื้นที่เนี่ย ต้องดูสุดสัปดาห์นี้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะมีการบุกจากทหารแนวราบด้วยหรือเปล่านะครับ
ครับใช่ครับ